สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Bigbear Korea Channel ค่ะ เจอกันคลิปที่ 3 แล้วนะคะอ่ะคลิปที่ 4 EP ที่ 3 ขออภัยนะ นับนิ้วกันดีๆด้วย คลิปนี้นะ EP ที่ 3 แล้วนะคะ แต่ก่อนจะรับชมก็ฝากโปรไว้ด้วยนะคะ เป็นยาสีฟันเดนทิเมตค่ะ Total Care นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้จากครีโอนะคะ ตัวนี้ค่ะจัดโปรวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะคะจาก 129 บาท ลดเหลือแค่ 89 บาทเท่านั้นนะคะไซส์อยู่ที่ 150 กรัมมาตรฐานนะคะ ราคานี้บอกเลยว่านะคะ แค่ 2 วันนี้เท่านั้นนะ 89 บาทค่ะ สนใจยังไงก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ หรือว่าสั่งซื้อตาม LINE แอดที่ขึ้นให้บนหน้าจอค่ะ สำหรับแนวทางวันนี้คือขนลุกหลายแนวทางเลยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดด้วยแนวทางนี้รอกันอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ก็คือแนวทางของหนูผีพเนจรหรืออีกชื่อก็คือฮึนจนกุยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าแอดเก็บผลงานเขาไว้นะ ตั้งแต่นะคะเดือนสิงหาคมเลยก็ว่าได้นะ ตั้งแต่รอบนั้นที่ให้ 56 นะคะท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่ารอบนั้นผลบน 865 ค่ะ แล้วก็เป็นชุดที่ขึ้นบนด้วย เขียนบนก็มาบนจริงๆ เดี๋ยวไล่เรียงกันไปแบบนี้เนาะ ต่อจากนั้นก็ 1 กันยายนค่ะ ชุดที่ผ่านก็คือชุดเด่น 3 มาล่าง 31 ต่อด้วย 16 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็ให้มาที่ 58 นะ รอบนี้ก็มาล่างอีก 58 เพราะฉะนั้นถ้านับนิ้วดูแล้ว 3 งวดซ้อนนะคะ และไม่พอมาต่องวดที่ 4 ก็คือเมื่อวาน 1 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าชุดลากให้เด่น 7 และ 1 ในนั้นก็คือ 77 ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะวางเลขเบิ้ลมาได้แม่นขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าแนวทางนี้เข้ามาอย่างน้อย 4 รอบที่ต่อเนื่องนะคะ รอบนี้อย่าพลาดนะคะ ดูไปพร้อมกัน 16 ตุลาคมนะคะ ครบรอบวันเกิดด้วยนะของหนูผีพเนจรก็ต้องสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ สรุปผลคำนวณบนให้เด่นมาที่เลข 1 ค่ะ 031 ค่ะ ตัดเล่นมี 30 31 แล้วก็ 01 เป็นข้อมูลที่เด่นเน้นบนกันล่างไว้ด้วยแล้วกันเนาะซึ่งถ้าท่านใดจะรอชุดล่างที่ให้ 77 มารอบที่แล้วรอกันก่อนนะ เพราะว่าล่าสุดปล่อยเด่นบนมาก่อนให้ เป็นน้ำจิ้มกันก่อนแล้วกันเนาะถ้าล่างหรือว่าชุดอื่นปล่อยมาเพิ่มเติมจะนำเสนอให้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮึนจนกุยด้วยนะคะ ไปต่อกันนะคะที่แนวทางของเลขวิ่งน้าหมูนะคะท่านผู้ชมอย่าสับสนน้าหมูกับน้าอ้วนนะคนละคนกันน้าหมูนี่จะปล่อยมาตั้งแต่ต้นงวดแบบนี้ส่วนน้าอ้วนก็นู่นเลยท้ายงวดนะคะสำหรับน้าหมูน่าเสียดายมากรอบเมื่อวานที่ผ่านมาไม่ผ่านค่ะให้ตัวเด่นบนล่าง4กับ3 9 7 8 และ 77 ไม่ผ่านส่วนรอบนี้นะคะให้มาที่ตัวเด่นไปได้ทั้งบนล่างแต่เน้นบนนะคะ6และก็5นั่นเองค่ะตัวเด่น6และ5เท่าที่เรานำเสนอไปมีใครให้เด่น6กับเด่น5มาบ้างจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยนะถ้าจำไม่ผิดจะมี แนวทางนะคะที่ให้เด่น 5 มาก็คือแนวทางของมาตัวค่าล้านเปอร์สูตรเก่าใน EP ที่ 1 เนาะรอบนี้คำนวณสูตรออกมาได้ที่เลขเด่น 6 และเด่น 5 แสดงว่าชนกับน้ำหมูทั้งเด่น 6 เด่น 5 อีกเจ้าหนึ่งก็คือแนวทางของบังเอิญนะคะที่ให้เด่น 5 กับ 3 ชนเด่น 5 ด้วยรวมถึงแนวทางของมือทองรอบนี้ก็ให้เด่น 5 มาด้วยเช่นเดียวกัน รู้สึกว่าก็จะชนค่อนข้างโดดเด่นอยู่สำหรับตัวเลขนี้นะคะก็พิจารณาดู 6 กับ 5 เลขวิ่งน้ำหมูค่ะมาต่อกันที่เลขเด่นของแอดประชากันบ้างนะซึ่งผลงานรอบวันที่ 1 ตุลาคมนะก็จะเห็นว่าให้ตัวเด่น 8 มาถือว่า 8 ผ่านแบบสวยงามผลบน 978 ค่ะ 8 มาที่หลักหน่วยบนนะคะแต่น่าเสียดายที่ชุด 2 ตัวที่สรุปเน้นมา 8448 นี้ไม่ผ่านนั่นเองค่ะอีกชุดหนึ่งที่จะต้องจับตามองก็คือเลขฝันที่ให้เด่น 9 มานะรอบที่แล้วค่ะบอกว่า 9 จับคู่กับอะไรดีก็ถือว่ามาคู่โต๊ด3ตัวบน 978 อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับรอบใหม่วันที่ 16 ตุลาคมค่ะก็ปล่อยมาแบบรวดเร็วและทันใจนะสำหรับรอบนี้ให้ตัวเด่นตัวเดียวมาที่หมายเลข 4 นะคะท่านผู้ชมนะจะเป็น 4 อะไรหรืออะไร 4 ก็ต้องรอดูเจ้าของนะคะก็คือแอดประชาปล่อยกันออกมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะเลขเด่น 4 ค่ะ ต่อกันที่นะคะแนวทางของเจ๊ไหลๆกันบ้างค่ะหลายท่านน่าจะรอใบที่เป็นใบพื้นสีแดงอยู่เนาะที่รอบที่แล้วแอดก็ได้นำเสนอให้เดี๋ยวขึ้น2งวดให้16กันยายน4มาบนที่646ส่วนวันที่1ตุลาคมให้เด่น9ก็มาบนอีกแล้วแต่ไปที่หลักร้อยก็ถือว่าให้ผ่านนะคะ978นั่นเองรอบนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีจุดๆๆยังไม่มานะคะอัปเดตล่าสุดวันนี้ยังไม่มารอกันก่อนแต่ใบที่มาแล้วก็คือใบนะคะเลขเด่นปี 2568เนี่ยเป็นเลขเด่นบนนะคะซึ่งจะเห็นว่าเดี๋ยวแอดจะขึ้นภาพให้เนาะคือเขาหลุดมา2รอบซ้อนก็คือหลุดในเดือนกันยาทั้งวันที่1ทั้งวันที่16เลยก็เลยทำให้กระแสในงวดวันที่1ตุลาคมนั้นแผ่วนะคะบางท่านก็มองข้ามไปนะแต่ปรากฏว่าเด่นบนมาครบ3ตัวบนเลยคือทั้ง9ทั้ง7และก็ทั้ง8ตามภาพที่ขึ้นให้บนหน้าจอค่ะส่วนรอบนี้จะปังเหมือนรอบที่แล้วไหมลุ้นดูนะคะเด่นบน16ตุลาคมค่ะ2025นะคะเด่นบนให้มาที่เลข4 3และก็5นั่นเองค่ะ4 3 5มีโอกาสไปได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแต่บนอย่างเดียวนะคะเป็นข้อมูลเด่นบนไม่เกี่ยวกับล่างค่ะหรืองวดนี้ถ้ามา3ตัว4 3 5 3ตัวสลับตำแหน่งไว้เลยหรือถ้ามาแค่2ตัวนะก็สามารถจับเป็นคู่2ตัวบนได้แบบนี้คือ4 3นะคะ4 5แล้วก็3 5บนอย่างเดียวแต่ต้องกลับตัวกันด้วยหรือถ้ามาอย่างน้อย1ตัวก็ต้องลุ้นดูนะคะแต่อย่างน้อยๆมาสัก1ตัวก็ยังพอให้ชื่นใจเนาะสำหรับสูตรนี้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเจ๊ไลไลพัทยาด้วยนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางของปักหลัก10ล่างค่ะ ผลงานรอบที่แล้วมีเลข 7 นะคะ ก็ถือว่าให้ผ่านในรูปแบบของ 7x มาตรงหลักด้วยนะ 77 นั่นเอง ส่วนรอบนี้ 1 ขออภัย 16 ยังไม่คุ้นกับงวดใหม่นะ 16 ตุลาคมนะคะ ปักหลัก 10 ล่างก็เด่น 2 3 แล้วก็ 8 มาในรูปแบบของล่างอย่างเดียวนะคะ 2x 3x แล้วก็ 8x นั่นเองค่ะ ขอให้งวดนี้เดินดีต่อนะคะสำหรับแนวทางนี้ ต่อกันด้วยแนวทางของเจาะใจลุงหวังนะคะก็มีหลายท่านถามเข้ามาเหมือนกัน เพราะว่างวด 1 ตุลาคมแอดมินได้นำเสนอให้ตามภาพนี้เลยนะ ซึ่งจะเห็นว่าเจาะนะทะลุหัวใจไปที่เลข 8 เด่น 8 มาบนที่ 978 และที่สำคัญชุด 2 ตัวที่เด่น 8 วางมาที่ 87 ค่ะ มาบนตัวกลับก็ถือว่าให้ผ่านเข้ารอบนะคะ ส่วน 16 ตุลาคมค่ะ บอกว่านะคะให้ตัวเด่นนะคะเน้นมาที่เลข 9 กับ 5 ค่ะ ไปได้ทั้งเหนือใต้นะคะ ไปได้ทั้งเหนือใต้ก็คือบนล่างง่ายๆเนี่ยแหละนะ เจาะทะลุใจที่เด่นเน้นเลข 9 ค่ะ มี 9 อะไรบ้าง 92 ค่ะ ไล่ไปเลยนะคะ 93 94 96 และ 98 ส่วนตัวรอง 5 ก็จะมี 52 53 56 58 และ 59 ชุด 3 ตัวชุดเดียว 893 ถ้าชอบอย่าลืมสลับตำแหน่งและตัดเล่นด้วย ตัดเล่นเพิ่มเติมนะมี 89 นะ เขียนมาให้แล้ว 83 ยังไม่มีต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะ ส่วน 93 ก็เขียนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลและก็เจ้าของภาพที่ นำเสนอออกมาด้วยนะคะ และมีแนวทางไหนเพิ่มเติมกันต่อเดี๋ยวไปตามต่อแนวทางของนะคะ TWC ที่รอบที่แล้วปังมากนะคะงวดที่แล้วให้เข้านะคะ เพราะว่าชุดเน้นบนให้มา 78 นะคะ แล้วก็เด่นล่างมีเด่น 7 ด้วยนะ รอบนี้ตามต่อแล้วก็แนวทางของ ให้ด้วยใจเนี่ยมีบางท่านถามมาเหมือนกันรอบที่แล้ว ให้ด้วยใจของแอดสมชัยเนี่ยผ่านทั้งบนผ่านทั้งล่างเลยนะแอดมินงวดหน้าตามต่อให้พี่หน่อยนะจัดให้เลยนะ เพราะว่ามีทั้ง 77 มีทั้ง 87 ที่มาตัวกลับด้วยนะ เดี๋ยวไปตามต่อใน EP ต่อไปค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้อย่าลืมนะพี่ๆแอดอยากให้แบบฟังจนถึงท้ายคลิปเพราะว่ามันจะมีโปรเด็ดๆนะที่นำเสนอให้ในทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับสกินแคร์ดีๆนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ Made in Korea ค่ะในคลิปนี้อยากนำเสนอเป็นตัวจิ๋วแต่แจ๋วของ Dr. Home Tox มากๆเลยเพราะว่าตัวนี้แอดมินลองใช้กับผิวของตัวเองแล้วรู้สึกว่าประทับใจก็เลยอยากมาบอกต่อจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้เป็นแอมพูนะคะซึ่งจะมีอยู่2สูตรที่พร้อมจำหน่ายเป็นสูตรที่แอดคัดเลือกมาแล้วว่าเหมาะกับสภาพผิวของคนไทยและที่สำคัญใช้ดีมากมาดูสูตรแรกกันก่อนนะคะนั่นก็คือสูตรคอลลาเจนค่ะสูตรนี้เหมาะกับแม่ๆพ่อๆที่อายุค่อนข้างเข้าเลข4บวกแล้วนะคะเพราะว่าอายุเยอะความยืดหยุ่นความตึงกระชับของผิวมันก็น้อยลงอยากให้เติมคอลลาเจนให้กับผิวตัวนี้จะช่วยเรื่องของความยืดหยุ่นแล้วก็รวมถึงการยับยั้งหรือว่าลดการเกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะและก็เพิ่มเติมในส่วนของการกระชับรูขุมขนด้วยนะตัวนี้สูตรคอลลาเจนกล่องกระปุกสีชมพูนี้นะคะไซส์อยู่ที่ 35 ml นะคะ ราคาพิเศษสุด 390 บาท คือใช้ไม่เยอะค่ะ มันจะเป็นหัวดูดนะ เวลาเราจะใช้งานเราก็ หมุนฝาแล้วก็ดูดหัวดูดขึ้นมาแล้วก็หยดที่ใบหน้า 3 หยด แก้ม 2 ข้างหน้าผาก 1 แล้วก็เกลี่ยใบหน้าให้นะทั่วทั้งหน้าเลยนะคะตัวนี้จะใช้ก่อนตัวครีม ถ้าท่านใดใช้ครีมอยู่แนะนำให้ใช้ตัวแอมพูนี้ก่อนนะ แล้วค่อยตามด้วยตัวครีมที่ท่านมีเช้าแล้วก็เย็นได้เลย ตัวนี้จะเป็นสูตรคอลลาเจนที่ขายดีมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดเลือนเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วก็ปรับผิวให้มีความแข็งแรงยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ อีกสูตรหนึ่งที่ขายดีไม่แพ้กันที่คัดเลือกมาก็คือสูตรนี้วิตามินนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้แอดใช้เพราะว่าแอดอยากให้ผิวใสขาวกระจ่างใสสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรผิวกระจ่างใสและทำให้ผิวนะขาวกระจ่างใสอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีความแตกต่างจากสูตรคอลลาเจนนิดหน่อยนะ เพราะว่าคอลลาเจนเขาจะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิว แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย แต่สูตรนี้จะเน้นในเรื่องของการปรับผิวให้มีความขาวกระจ่างใสอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นวิตามินจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E ด้วยนะคะ รวมถึงกรดแอสคอร์บิกค่ะ ซึ่งเป็นวิตามินนะที่มีส่วนในเรื่องของการช่วยลดรอยดำแล้วก็รอยแดงบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเขามี B5 นะที่โดดเด่นในเรื่องของการมอบความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆเลย สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดใช้อยู่ เพราะฉะนั้นชอบสูตรไหนเลือกให้ตรงจุดเลือกให้ตรงความต้องการของผิวหน้าของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสูตรคอลลาเจนก็ดี หรือสูตรวิตามินแอมพูตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน ไซส์อยู่ที่ 35 ml ราคา 390 บาท และส่งฟรีให้โปรวันพฤหัสและวันศุกร์ 2 วันนี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่อยากประหยัดค่าส่งไปได้ถึง 39 บาท แนะนำเลยจัดซื้อจัดส่งภายในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 2 วันนี้เท่านั้น 390 บาทนะคะ ใช้บำรุงผิวหน้าและลำคอเช้าแล้วก็เย็นนะ ลองดูว่าจาก Dr. Home Talks เนี่ยท่านใช้แล้วนะ ผิวหน้าจะตอบสนองได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่ต้องบอกเลยว่าจากการใช้จากตัวเองนะรู้สึกว่าประทับใจนะ คือผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความแบบเซนซิทีฟหรือว่ามีการตอบสนองต่อผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาดูว่าใช้ตัวนี้แล้วมันดีกับหน้าเราเนาะแสดงว่าหน้าเราถูกกับผลิตภัณฑ์ หรือว่าส่วนผสมของสกินแคร์ตัวนั้นแบบนั้นนั่นเองอะเนาะ ประสิทธิภาพมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะท่านใดสนใจยังไงก็ทักมาตามรายละเอียดตามช่องทางที่ขึ้นให้บนหน้าจอได้เลยค่ะ Line @BigBearKorea นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ